สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่คุณพ่อทุกท่านนะคะ สวัสดีวันวันดีนะคะ วันนี้นะคะ วันมาฆบูชานะคะ ฝนตกพรำๆนะคะ ช่วงแปดโมงเก้าโมงนะคะแม่แม่จ๋ายังไม่ได้ไปทำงานนะคะ ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะคะ น้องมงคลของเราก็เล่นดินนะคะ เล่นดินนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขเลยนะคะแม่แม่จ๋า ดูดูดูนะคะ ดูนะคะ นี่เน่นี่เน่ คันเนื้อคันตัวก็ถูตัวกับดินเลยนะคะ ดูดูดู ดู คุณยายของเราทางนู้นก็ใช่ย่อยนะคะ ก็เล่นดินด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นู่นนะคะ ดินฝนตกถูกใหม่ๆก็จะหอมนะคะ น้องช้างก็จะชอบเอาตัวนะคะ เอางวงไปจับเอาดินมาใส่ตัวนะคะเล่นนะคะ บรรยากาศครึ้มๆนะคะ วันนี้นะคะ ทั้งวันน่าจะทั้งวันนะคะแม่แม่จ๋า เอาเลยลูกเล่นให้เต็มที่ไปเลยลูก อืม อืมเล่นให้เต็มที่ไปเลยนะคะ สักพักพ่อควานก็จะพาไปเล่นน้ำนะคะ ไปเล่นน้ำดู skill การเล่นน้ำของน้องนะคะ ว่าจะ สนุกแค่ไหนนะคะ ว่าจะมีความสุขแค่ไหนนะคะ แม่แม่จ๋า วันนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ ปล่อยน้องให้ ปล่อยน้องไว้มัดตามธรรมชาตินะคะ น้องก็จะหา อาหารเองตามธรรมชาตินะคะ หักต้นกระถินกินนะคะ แม่แม่จ๋า ลูกชายนะ ลูกชายหักต้นกระถินกินแล้วนะคะ แม่ทองกวาวด้วยนะคะ ดูนะคะ แม่แม่ดูนะคะ แม่ทองกวาวก็กินใบมะขามนะคะ น้องมงคลก็หักต้นกระถินกินนะคะ เราก็มีต้นกล้วยให้น้องนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ สังเกตดูนะคะ ต้นกล้วยนะคะ อ้อยด้วยนะคะ เอาให้น้องทานนะคะ น้องก็ น้องก็ทานได้บางส่วนนะคะ แล้วน้องก็ไปหักกินต้นไม้นะคะ น้องไปหักกินต้นไม้นะคะ <coughs> อืม ไม่อยากไปกวนน้องนะคะ ไม่อยากเข้าใกล้ให้น้อง อยู่ตามธรรมชาตินะคะ แม่แม่คะ ไม่อยากกวน เดี๋ยวถ้าแม่ควานเข้าไปนะคะ น้องก็จะเดินมาหาแม่ควานนะคะ นี่นะ แอบส่อง แอบส่องนะคะ พูดง่ายๆคือแอบส่องน้องนะคะ แอบส่องลูกชาย วันนี้วันฝนตกพรำนะคะ ไม่ได้ทำงานเลยทั้งวันนะคะ แม่แม่จ๋า บางคนหักกิ่งไม้ดังกลับมาถึงกล้องเลย แล้วแม่กวาวงวงยาวๆของแม่กวาวนะ ลูดเอาใบมะขาม เอ้ย ลูด ลูดเอาใบมะขามมากินนะคะ เราก็มัดโซ่มัดโซ่ยาวยาวนะคะยาวมากนะคะ ให้น้องมีพื้นที่ในการเดินแล้วก็ หาอาหารเองนะคะแม่แม่ค่ะ น้องมงคลดูน้องมงคลนะคะ มาแอบดูส่องดูลูกชายนะคะแม่แม่ เขาก็ มีการหาอาหารตามธรรมชาติทานนะคะ วันนี้กินต้นไม้นะคะกินต้นไม้เป็นพิเศษเลยสองแม่ลูกนะคะ แม่ทองกวาวก็รูดใบมะขามกินนะคะน้องมงคลก็ หาต้นกฐินหักต้นกฐินกินนะคะไปเรื่อยๆเลยนะคะ สองแม่ลูกแยกกันหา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 ทานนะคะ ดูน้องมงคลนะคะแม่แม่ค่ะดูน้องมงคลนะคะ <coughs> มาหาลูกแล้วหาแม่แม่ละ นี่ อยากกินใบมะขามด้วยแต่ไปไม่ถึงแต่ขึ้นไม่ถึง ง่วงหนูไปไม่ถึงแม่ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยอืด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  โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ขออนุญาตจบคลิปสดคลิปนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะดูดูกินได้ทั้งสองคนแม่ลูกนะคะ นี่งวงของผมก็ยาวเหมือนกันนะคะ นี่ แม่กอก็ดึงลงมาให้ลูกนะคะโอ้ยน่ารักมากๆนะคะแม่แม่จ๋า นี่ นี่นะถ้ากินแบบนี้จะอร่อยกว่าถ้าถ้าหักลงมาให้นะคะจะอร่อยจะไม่อร่อยเท่ากับหักเท่ากับยื้อกินแบบนี้นะคะแม่แม่ได้รสชาติมากกว่ากันนะคะ ก็สวัสดีค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย